ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ยังไงล่ะพี่
โอ้โหอย่าลืมนะจ๊ะ4ใบร้อยค่ะ4ใบร้อย
ตัว
ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ4ใบ100นะคะ5นาทีสุดท้ายนะจ๊ะรีบชูเลยนะคะ
ได้ครับพี่ตี
4 ใบร้อยเท่านั้นนะคะโอ้โห
อย่าเลยพี่ใส่ยาก
คุณแม่ด้านหลังซื้อไหมคะ
สนใจไหมครับผม
คุณพี่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณพี่ด้านหลังซื้อไหมคะ
ปกติใบละ 30 บาทนะครับผม
โอ้น้องสีคะโอ้โหขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ นี่ค่ะด้านหน้าค่ะน้องเจมส์ค่ะโอ้โห ชูสูงๆเลยนะจ๊ะ
ซื้อไปแล้วนะครับอย่าลืมเอาไปใช้นะครับผม
ชูสูงๆเฮ้ย ตอนนี้ด้านในยังว่างนะคะซื้อเลยนะคะ4ใบ100นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะพบกับมินิคอนเสิร์ตของ4ท่านนี้นะคะที่ด้านในนะคะเวทีใหญ่เวทีบิงโกของเรานะคะอีกสักครู่นะจ๊ะจะเป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ
เช็คเช็ค
ตอนนี้นะคะ5นาทีสุดท้าย4ใบร้อยค่ะ
เลขมาครับเลขมาครับเผื่อหนึ่งในนี้จะได้มินิ iPad กันนะครับ
ครับผม สำหรับใครที่กลัวเอามินิ iPad กลับบ้านไม่ไหว
ครับ
ก็ไม่
อ๋อจะให้ฝากนายเหรอ
ฝั่งเราก็ได้
ผมยังไม่ได้คืนมั้ง ยังเหลือนะครับยังเหลือตู้เย็นอยู่นะครับแล้วก็